AdaBrain Game Jam สองพันยี่สิบสาม The Night Before Halloween งานเกมแจมครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ของเมืองโคราช ที่จัดขึ้นเพื่อให้คนที่มีความสนใจในด้านการทำเกม ได้มานั่ง enjoy สร้างเกมไปด้วยกัน โดยรูปแบบของงานเกมแจมจะเป็นการแข่งขันแบบ Hackathon ที่เข้มข้นตลอด สาม วัน สอง คืนครับ AdaBrain Game Jam ครั้งแรกครับถูกจัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง โดยสถานที่จัดงานก็คือ Class Cafe สาขาวัดบูรซึ่งในงานครั้งแรกของเราเนี่ยนะครับมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน และผู้จัดงานก็คือผมเองครับ ซึ่งพี่เอด้าครับเป็นเจ้าของสถาบัน AdaBrain School of Gaming นักพัฒนาเกมและผู้สอนการพัฒนาเกมครับสำหรับจุดประสงค์ที่เราจัดงานเกมแจมขึ้นมาในแต่ละปีนะครับ ก็เพื่อเป็นการจุดประกายให้คนที่อยากทำเกม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ได้มาเริ่มทำเกมในฝันของตัวเองกันจริง ๆ โดยในงานเกมแจมครับมันจะมีระยะเวลาอันจำกัด ซึ่งมันจะเป็นจุดที่ขับเคี่ยวแล้วก็เป็นไฟบังคับไปในตัว เพื่อให้เราเนี่ยได้ดันเกมที่เราต้องการจะสร้างหรือเป็นเกมที่เราจินตนาการไว้ตั้งแต่วัยเด็กครับออกมาให้ได้ โดยงานเกมแจมเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเขียนเกมสร้างเกมของตัวเองเกมแจมครับเป็น environment ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นสร้างเกม ในวันแรกสำหรับ AdaBrain Game Jam เนี่ยเราจะมีเวิร์กช็อปให้กับ jammer ทุกคนได้มาเรียนรู้กันก่อนว่าจะทำเกมเนี่ยเริ่มกันอย่างไรทำกันอย่างไร โดยปกติแล้วเกมแจมทั่วไปก็อาจจะไม่ได้มีเวิร์กช็อป provide ไว้ให้ แต่ AdaBrain เนี่ยเราเล็งเห็นว่า jammer ส่วนใหญ่ของเราเป็นมือใหม่ซะส่วนใหญ่ หรือเป็นคนที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมไม่เคยเขียนเกมมาก่อนด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น AdaBrain Game Jam ก็เลยจะจัดเวิร์กช็อปไว้ให้สำหรับการเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเริ่มแจมกันสำหรับเวิร์กช็อปแรกของเราเนี่ยมันจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ Unity Horror System ซึ่งมันเป็นการเอา Unity Engine เนี่ยมาเขียนเกมผี ทีนี้เกมผีมันจะมีความแตกต่างเนาะจากเกมอื่นๆทั่วๆไป ดังนั้นเราก็เลยจะมาสอนกันว่า ถ้าเอา Unity มาเขียนเกมผีต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เช่นมันอาจจะมีเรื่องความน่ากลัว เรื่องของ jump scare ต่างๆ ในเวิร์กช็อปนี้ครับเราก็จะพูดสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดกันสำหรับในเวิร์กช็อปที่สองครับจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ game design ซึ่งอันนี้เราโชคดีมากๆครับที่ได้อาจารย์เอกลักษณ์แสงเดือนฉาย ซึ่งอาจารย์ท่านเป็นผู้สอนในรายวิชา Game Design and Game Development ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเข้ามาสอนเรา
ได้มีโอกาสไปสอนน้องๆในวันนั้นนะครับเราก็ได้เตรียมกระบวนการที่จะช่วยพัฒนาเกมมา โดยที่เรายึดหลักของการ สอน Element เกมต่างๆ ตามหลัก เอ็ม ดี เอ เนาะแล้วก็เอามาผนวกกับกระบวนการคิดเชิงออกแบบ แล้วก็กระบวนการการผลิตเกมหลายๆ อย่างที่เราคิดขึ้นมาเตรียมเอาไว้ครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นหลักที่ดีในการที่ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจ Element ที่สำคัญของเกมตามโจทย์ที่เราให้ เพราะอาจารย์รู้สึกว่าโจทย์ที่ให้มันมีความค่อนข้างท้าทายเนาะมันเป็นเกมที่เกี่ยวกับเกมสยองขวัญอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งใกล้ตัวเรามาก แต่ก็ทำได้ยากมากเช่นเดียวกันที่จะทำให้มัน Impact กับผู้เล่นเนี่ยครับผม
หลังจากที่เราจบเวิร์กช็อปกันแล้ว step ต่อมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่ให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนเนี่ยได้ทำการ brainstorm กัน แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะ brainstorm กันได้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดของงาน Game Jam ก็คือธีมครับสำหรับในปีนี้นะครับ AdaBrain Game Jam เรากำหนดธีมไว้ว่าเป็น Folk Horrors ซึ่ง Folk Horror มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีท้องถิ่นตำนานพื้นบ้าน ความเชื่อเฉพาะพื้นที่เฉพาะถิ่นนั้นๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโดยปกติแล้วพอมันเป็น Horror เราก็จะนึกถึงผีในระดับประเทศในระดับชาติ เช่นผีไทย ผีญี่ปุ่น ผีเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยธีมเนี้ยมันน่าสนใจที่เราจะหยิบเล่นเฉพาะท้องถิ่นออกมา แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะมี keyword อีก สาม ตัวด้วยกันก็คือ torture insanity และ hopeless การกำหนด keyword ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ jammer เนี่ยสามารถที่จะ scope ได้ว่าเออเราจะควรที่จะสนใจตรงไหนเป็นพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันจะทำให้การคิดเกมของ Jammer เนี่ยออกมาง่ายแล้วก็ smooth ยิ่งขึ้น ซึ่งโจทย์ปีนี้ในมุมมองของผมเองเนี่ยก็ต้องบอกตรงเลยว่ามันก็ค่อนข้างหินแล้วก็ท้าทายผู้เข้าร่วมแข่งขันพอสมควรเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแนวทาง horrors ดังนั้นการที่จะทำเกมแนว horror แนวสยองขวัญได้เนี่ยต้อง research กันหนักพอสมควรเลยครับ สี่สิบ กว่าชั่วโมงที่เราเอ้ย
ยังไม่ทัน
โอเคยังยังสี่สิบ กว่านาทีที่เรา brainstorm กันมาได้ไอเดียประมาณไหนยังไง เล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
อ่าที่คุยกันใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเกมแนว ทู ดี Top Down ที่ให้ element เป็นความ Survival Horror มากกว่าเพราะว่าแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพีระมิดไม่ก็มัมมี่ครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น folk horror ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เราเพราะอย่างนั้นเราจะเราจะสามารถตัดบางเรื่องในการที่เราต้องใส่ ad หรือเล่าไปได้เพราะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วแต่ทีเนี้ยถ้ามีส่วนไหนที่เราเพิ่มเติมเช่น เป็นเวทมนต์นู่นนี่นั่นเราค่อยเล่าเพิ่ม
โอเค
แล้วก็เราจะให้ผู้เล่นรู้สึกทรมานในการที่ติดอยู่ในนั้น หรือว่าไม่สามารถหนีออกจากที่นั่นอะไรอย่างนี้ได้มากซะมากกว่าครับ
คือเกมเกมเนี่ยชื่อว่า Hell Traveler อ่าเราจะพาทุกคนเนี่ยลงไปสำรวจนรกกัน เวลาเรา search ใน Google อะนรกสัตว์นรก มันจะมีภาพของแบบว่าสีแดงๆมีไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าไอ้ภาพพวกนั้นอ่ะมันถูกถอดมาจากพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกแม่งไม่มีภาพพี่มันเป็นแค่ข้อความอ่ะคำถามคือ แล้วทำไมเราไม่กลับไปดูข้อความนั้นแล้วก็ตีความใหม่ให้มันทันสมัยขึ้นอะเพราะว่าถ้าเกิดเรา search Google เราก็จะเห็นนรกที่มันเหมือนยุคหินนะพี่คนไม่เอาหอกเอาอะไรมันเป็นยุคหิน ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้สังคมนรกมันต้องมีการวิวัฒนาการแล้ว เราเล่นเป็นตัวละครที่แปลกแยกจากคนอื่นคือว่า logic มันคือเราเล่นเป็นผีที่ตกนรกทำไมถึงตกนรกได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปสืบว่าทำไมเราถึงตกนรกได้ทั้งที่เราเป็นผีประมาณนี้ครับ
ที่จริงเรื่องไอเดียเนี่ยเราก็เคยคิดมาก่อนนะครับแล้วคือจะเราจะ scope กว้างๆก่อนที่จะมารู้โจทย์ในวันนี้ครับ คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมผีดูเกมผี แต่ก็เป็นคนกลัวผีด้วย มันจะมีเกมหนึ่งที่จะเป็นแนว ทู ดี แพลตฟอร์มครับ ก็คือจะเป็นมุมมองข้าง จะเป็นแบบมุมมองที่ผู้เล่นจะไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่สองฝั่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกกดดัน รู้สึกว่าโอเค เราไม่รู้ว่าอะไรจะโผล่มาจากซ้ายหรือขวาครับ ทีนี้ในเรื่องของคอนเซปต์ในเรื่องครับ มันจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตื่นมาในที่ที่หนึ่งครับเป็นห้องเรียนหรือห้องอะไรเนี่ยครับ แล้วก็เขาพบว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่เขาคุ้นเลยครับเราเขาก็เลยต้องออกจากที่นี่ครับ ในระหว่างทางเขาก็จะต้องค้นพบว่าเขาเนี่ยอยู่ในมิติที่แบบไม่ใช่มิติของโลกความเป็นจริงครับ เป็นมิติที่บิดเบี้ยวไป แล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดหรือผีอะไรที่คอยวิ่งไล่ตามตลอดนะครับ และจุดนี้
แค่อยากสลับมุมมองดูครับว่าแบบอ่าเราเคยเล่นเกมผีที่เราเป็นคนเพื่อหนีผีหรือแบบต่อสู้กับผีกันมาเยอะละก็เลยอยากลองปรับมุมมองว่า แล้วถ้าเราเป็นผีเราจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยครับ อยากอยากลองเปลี่ยนมุมมองเป็นมองในโลกวิญญาณดูแทนว่าโลกวิญญาณมันหน้าตาไง ลองแบบจินตนาการกันขึ้นมา
คือพวกหนูจะทำเป็นเกม ทู ดี ค่ะ แล้วก็จะทำเป็นกราฟิกแบบ Pixel Art เพราะหนูรู้สึกว่ามันทำง่ายประหยัดเวลา
คือจะตกไปในถ้ำแห่งหนึ่งครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือจะเจอบ้านหลังหนึ่งครับแล้วแล้วแล้วในบ้านนั้นก็มีทางใต้ดินไปที่ถ้ำแล้วในถ้ำนั้นจะมีภารกิจต่างๆให้ทำครับ
คล้ายๆเหมือนกับ Five Nights at Freddy อย่างเงี้ยคือผู้เล่นจะต้องเหมือนกับพยายามช่วยเหลืออ่าเหมือนกับเป็น victim เป็นเป็นเหยื่อของฆาตกรที่ถูกขังอยู่ในบ้าน
จะไปเล่นกับความกดดันที่ไม่ต้องเป็นผีก็ได้
ผมมองว่าอย่างนั้นครับ
โจทย์ก็คือมีความ อ่าบ้าคลั่งทรมานแล้วก็สิ้นหวังใช่ไหมคะก็เลยเกิดไอเดียว่าอ่ะจะเอาเป็นผีอะไรที่มันดูแบบดุดูแบบที่ไม่ใช่แบบผีนางรำ
ครับผม อ่า
ก็เลยมาตกลงกันว่าเอาผีตายท้องกลมดีไหม
อ่า
ก็เล่นเล่นกับความรู้สึกคือผู้หญิงเนี่ยฝั่งภรรยาคืออยากมีลูกอยากมีลูกชายมาก แต่เขามีโรคติดตัวก็คือโรคสองบุคลิก สามีก็แบบเบื่อที่ผู้หญิงแบบเป็นโรคสองบุคลิก ก็เลยอยากมีมาอยากมีผู้หญิงที่แบบปกติ แล้วเขาก็คือถ้าเล่นกับความแบบความรุนแรงความบ้าคลั่งก็คือ เริ่มจากตัวภรรยา
ครับ
คือเริ่มเหมือนเป็นเป็นเลเวลอะค่ะ เริ่มจากทำลายข้าวของก่อน แล้วก็เพิ่ม
แล้วก็ทวีคูณไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็เริ่มทำร้ายตัวเอง จบโดยการที่ แทงแทงลูกในท้องตัวเองค่ะ
ไอ้ยา
ประมาณนี้ค่ะ
โห คือเนี้ยยังไม่ต้องเป็นเกมนะ แต่เราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวละ เฮ้ยอันนี้นะเริ่มเริ่มได้นะเริ่มได้นะ ถ้าถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นเกมแล้วมันดูดีแล้วมันสนุกเฮ้ยพี่ว่าได้เฮ้ยพี่ว่าได้
เหมือนว่าเราเป็นอยู่ในบ้าน
ครับผม
ครับผมแล้วก็เราจะเอาตัวรอด สาม วันโดยที่ผี
โอเค
สาม วันนั้นนะผมจะให้ random ผมผมจะทำผีไว้ ห้า ตัว
อ่า
อ่ะให้มันไม่ซ้ำแบบว่าเวลาเล่นเราจะได้รู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีวิธีการเอาตัวรอดครับผมพอเริ่มมาครับผีจะมาเคาะประตูที่ผมบอกไปตอนแรก
อ่า
อ่ะพอมาเคาะปุ๊บเราเปิดประตูแล้วมันมันจะเหมือนเราจะคุยกับผีก่อนนะครับผมอ่ะถ้าเราสามารถคุยกับเขาแล้วไม่เกิดปัญหากันได้ครับ
อ่าฮะ
วันนั้นเราก็จะไม่ต้องสู้กับผี
อ่าก็คือเราจบด้วยสันติ
คือรถเจรจาได้ด้วย
ถ้าถ้าเจรจาได้
โอเค
ก็จะเราวันนั้นเราก็จะเหมือนแบบฟรีไปเลย
อ่าครับผม
แต่ถ้าเกิดเราเจรจาแล้วมีปัญหาผมว่าในคืนนั้นนะผีก็จะบุกเข้ามา
ก็
โอ้
เกมจะเป็นแนวเนื้อเรื่องกับแบบ choice ครับ ก็คือจะมีให้ผู้เล่นเลือก สองคำตอบครับ
เป็นแนวพวกเกมระดับแบบ Triple A นะ Dark Picture อะไรพวกนี้
แต่ว่าด้วยเวลาครับมันก็
โอเค
อาจอาจจะไม่เท่าครับ
อ๋อแต่ถ้าเรามีเวลาเท่าเขาเราเหนือกว่าแน่นอน
ประมาณนั้นครับ
ครับผม แนวเกมที่วางไว้ภาพอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจเป็นแนวไหนครับ
เออผมกล่าวว่าจะเป็นแนว horror แล้วก็ใส่ element แบบพวกเออวิ่งหนีแบบมันจะมีระบบแบบนี้ระบบเออระดับระดับเดซิเบลในการเดินก็คือทุก interact ของที่ player ไปทำเนี่ยมันจะมีเสียงอย่างเช่นแค่เราเดินอ่ะก็จะมีเสียง หรือไม่ก็การหยิบข้าวของอะไรนี้ออกมามันก็จะมีเสียง และผมกล่าวว่าจะใช้แบบ element แบบพวก sound แบบนี้แหละก็คือพอ sound มันได้จาก direction ไหนครับตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็จะรู้ณจุดนั้นแล้วทีนี้มันก็จะไปหาในจุดนั้นอะไรมาเนี่ยครับแต่คือมันจะแค่ตามจุดเหมือนแบบเป็นเรดาร์ตามมาจะไม่รู้แบบตำแหน่งของ player แบบตลอดอะไรวันนี้
คือน่าสนใจคือเล่นเรื่องกับระบบเสียงเอาเสียงภายในเกมมาเล่นเลย เป็น ทรี ดี หรือ ทรี ดี ฮะทีมนี้ เป็น ทรี ดี เลยนะ โอเค ความน่ากลัวที่เราวางแผนไว้มันจะประมาณไหนบ้าง ฮะ
อยู่ที่คนครับว่ากลัวหรือเปล่า
มันก็จะมีหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นมัมมี่หรือแมลง scarab ก็อาจจะเป็นเอ่อ animal phobia อะไรอย่างนี้ได้
อันนี้ดี แบ่งการทำงานกันยังไงบ้างครับในทีมนี้ ใครเป็นใครหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับ
หลักๆ ตอนนี้ก็อันนี้จะเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ แล้วก็อันนี้เป็น art สองคน แล้วผมก็เป็น game designer เดี๋ยวผมก็จะไปลงลึกแล้วก็แจกให้เสร็จ หลังจากที่มีอะไรเสร็จปุ๊บผมเป็นเป็ดประมาณหนึ่งผมก็จะพยายามไปช่วยทางสองฝ่ายอะไรประมาณนี้
จะมีปั้นโมเดล ยู ไอ กับ Develop เขียนโค้ดอะไรประมาณนี้
อ่าโอเค
มี game design สองคนแล้วก็จะมีฝั่งของ game artist ก็จะแบ่งสายเป็นสาย sound แล้วก็สายก็เป็นอ่าสาย graphic design แล้วก็จะมี game dev หนึ่งคนที่เป็นเฉพาะด้านเลยครับ
ทำอะไรได้ก็ช่วยกันไปเลยครับ
เอาร่วมช่วยกันไปเลย
เพราะว่า
โอเค
ทรัพยากรคนมันจำกัดครับ
โอเคงั้นก็สุมหัวกันต่องานต่องานอย่างนี้
ก็อาจจะมี
เนาะ
head ของแต่ละด้านครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือรับผิดชอบร่วมกัน
ก็คือฝั่งนี้จะเป็นโปรแกรมเอ่อเป็นโค้ดค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ
เป็นออกแบบแล้วก็ทำเสียง sound
อ่าผมจะเป็นคนดีไซน์เหมือนดีไซน์ตัวเกมทั้งหมดครับ วางแล้วก็วางการทำงานทั้งหมดครับว่าเกมจะเอ่อเป็นเนื้อหาประมาณไหนครับผม แล้วก็ตัวเอ่อรูปแบบเกมโค้ดที่ใช้จะออกมาประมาณไหนครับผม
โอเค ได้
ส่วนส่วนผมเนี่ยจะทำเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่อง coding ครับ แล้วก็จะรับผิดชอบในส่วนของการทำ map ด้วยอ่าแล้วก็แบบประมาณว่าแบบทำโมเดลแล้วก็ทำ map แล้วก็ coding ด้วยส่วนหนึ่งครับผม
โอเคครับ
รับผิดชอบเรื่อง graphic design ครับ แล้วก็เรื่องเสียงพากย์
ก็ลงตัวนะ จริงๆ สามคนอ่ะมันสร้างเกมเกมหนึ่งได้ได้ได้สบายเลยแหละ แล้วแบ่งหน้าที่กันให้ดีนะครับ สี่สิบสี่จุดสองสอง ชั่วโมง ทันไหม
ทันในระดับ
หนึ่งแล้วกันครับ
โอเคทัน
เป็นเป็น ทู ดี ก็ทำมาหลายเกมแล้วก็น่าจะน่าจะน่าจะได้ เกมที่ไม่เคยทำก็คือเกม horror เนี่ย challenge หน่อย
ได้เวลาแล้ว วางแผนการนอนไว้ยังไงบ้าง ไม่ ไม่นอน
คิดว่าถ้าไม่กินไม่นอนนะ
โอเค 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 แล้วนี่เป็นการเขียนเกมครั้งแรกด้วย
ก็ประสบการณ์ที่เคยมา game jam ครับ คือเราก็มีประสบการณ์แล้วรู้ว่าโอเคเราต้องวางแผนอะไรมาไหนครับ มั่นใจขึ้นกว่าปีที่แล้วว่าโอเคเราจะต้องทันได้แน่นอนครับ อาจจะไม่ต้องอดดับอดนอน <laughs> ปีที่แล้วครับผม
คิดว่าทันครับ
น่าจะฉิวเฉียดครับ
ก็เป็นเวลาที่แอบแอบน้อยแล้วสองคนด้วยก็ค่อนข้างยากแต่ว่าจะพยายาม manage เนี่ยค่ะก็คือเราตกลงกันว่าจะทำเป็น สองดี เพราะว่าย่นเวลาลงอะไรเงี้ยค่ะแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ค่อยมาเก็บทีหลังค่ะ
เท่าที่วางตารางงานไว้ก็แน่นระดับหนึ่ง
น่าจะเฉียดฉิวครับ
จะพยายามไม่ทันครับว่าถ้าไม่ทันก็อาจจะมีตัดอะไรบ้างแต่จะทำให้เต็มที่ครับ
ได้ครับเต็มที่ครับ
น่าจะเกือบเกือบครับ
โอเค
เกือบเกือบทัน
เกือบ เกือบเกือบทัน
ก็เนี่ยฮะ Done is better than perfect ครับ
โอเค โอเค Hackathon Hackathon ทำไมถึงชื่อ Monkey City ครับ
อ๋อ Monkey ครับก็คือลิง City ก็คือเมืองนะครับ คือด้วยความที่มนุษย์เราก็เป็น Homo sapien ก็คือเป็นลิงครับเรามองตัวเราทีมเราว่าเราเป็นลิงที่ทำงาน
โอเค
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็เหมือนลิงที่ทำงานช่วยกันทำงานเพื่อสร้างเผ่าเผ่าพันธุ์สร้างอะไรครับผม
โอเค
เราเลยมองว่าเราจะทำเป็นนครลิง
เพราะฉะนั้นคิดว่านครลิงน่าจะวางแผนมาดีปีนี้ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันสุดท้ายว่าทันไม่ทันดูแผนที่วางไว้เนี่ยเฮ้ยโอเคมันมันมี scope มีชัด แต่ระวังเรื่องความใหญ่ โอเคนะ เพราะฉะนั้นสี่สี่ชั่วโมง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ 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 จากการที่เราได้ไปเดิน survey แต่ละกลุ่มมาครับ ก็เห็นว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความน่าสนใจมาก พอหลังจากที่เราประกาศโจทย์แล้วทำ brainstorming กันแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในระดับไอเดียขึ้นมา หลังจากนี้ครับเราก็จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทนขึ้นมา เพื่อที่จะทำการ pitching ไอเดียแนวทางว่าหลังจากนี้ไปเขาจะเริ่มทำเกมแบบไหนกัน จากนั้นก็จะถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเพียร่าขอจับเวลาเริ่มงานเกมแจมณบัดนี้ครับ แยกย้าย
ออกแบบสคริปต์ออกแบบ map ครับ แค่นั้นครับ แล้วก็อาจจะทำหน้าเมนูนิดหน่อย แบบเป็น cutscene นิดหน่อยครับ เอ่อ กังวลเหรอครับ
ก็เป็นพวก bug ครับที่อาจจะเกิดขึ้นในเกมตอนที่ตอนที่เล่นครับ แล้วแก้ไม่ทันครับ
แล้วก็ส่วนของโมเดลแล้วก็ map ครับ บางส่วน
ก็หลักๆ ตอนนี้ก็คือพยายามทำให้เกมอะครับ มันควบคุมทั้ง สาม หลัก สาม key หลัก ซึ่งก็จะกระจายกระจายกันไป
กังวลว่ามันจะไม่เสร็จค่ะแล้วคือเราไม่สามารถกำหนด scope งานได้เลยว่าแบบ เอ้ย เราคิดไกลขนาดนี้เราจะทำมันได้ไหม หรือเราอาจจะคิดน้อยเกินไปหรือเปล่า กรรมการจะมองว่าแบบ เอ้ย มันมีเวลาแบบขนาดนี้ทำไมทำเกมได้แค่นี้อะไรประมาณนี้คือหนูกะไม่ได้ เพราะงั้นหนูก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมากันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะเสร็จได้หรือเปล่า
ผมแข่งมาหลายสนามแล้ว แต่ว่าสนามนี้เป็นสนามที่แปลกมาก เพราะว่าผมไม่ผมไม่เล่นเกมผี ผมไม่ทำเกมผี ผมไม่เคยอะไรเกี่ยวกับผีสักอย่างอันนี้มันเป็นแบบเหมือน challenge ตัวเองนิดนึงที่แบบมาทำอะไรแปลกๆที่เคยทำมา
สนุกอะครับไม่ได้จริงจังกันขนาดเอาเอาเอาเงินกันขนาดนั้นเลยสรุปได้ง่ายก็คือมาทำเกมที่มาเที่ยว การทำ game jam มันไม่เหมือนการทำเกมหรือทำงานกลุ่มแบบใช้เวลา สองสาม เดือนครับ game jam มันคือ สองสาม วัน มันคือการรีดประสิทธิภาพตัวเองครับ แล้วก็รู้ว่าขอบเขตของตัวเองคือยังไง แล้วก็ รู้ข้อเสียของตัวเองว่าขาดการสื่อสารตรงไหนกับกลุ่มหรือทีมครับ
ผมว่าที่นี่เออมีความ <laughs> ความเป็นกันเองที่สุดแล้ว แล้วก็แบบว่ามีมีการจัดเวิร์กช็อปให้ ก็คือ game jam ที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นอ่าแจกโจทย์แล้วก็มาเริ่มทำเลย ก็ไม่ได้มาสอนอะไรเรามากนะครับผมแต่ว่า game jam ที่นี่เหมือนเปิดให้ให้แบบว่า beginner friendly
มีแต่คนเก่งนะคะหนูว่าแบบว่ามาจากแบบมอดัง ๆ บ้าง เคยทำเกมมาแล้วบ้าง แล้วคือมีกลุ่มหนึ่งที่หนูไปคุยกับเขาเขาดูเก่งเขาดูแบบพูดดีมากๆเลย รู้สึกว่าทุกคนเก่งกันมากค่ะ
ไม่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 เลยอันนี้ผมพูดนิดนึงนะ ทีมผมทั้งหมดไม่เคยมีใครทำเกมเลยสักคนนะครับที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครเคยทำเกมเลยนะครับเราศึกษาครับ Unity มันเพิ่ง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 เคยเปิดใช้เองประมาณนี้ครับ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก อ่าไม่เคยแข่ง game jam ไม่เคยทำเกมไม่เคย เล่นเกมน้อยด้วย
ผมไม่ผมไม่กังวลเรื่อง pitching เลยคือผมแค่ผมแค่คิดเกมไม่ออกเฉยๆเพราะว่าไม่มีไม่มี data ว่าเออเกมผีมันต้องทำอะไรยังไงแค่นั้นเองครับ
เกมทุกเกมต้องเล่นสนุกก่อนครับ horror มาที่หลังดีกว่า ผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเล่นให้สนุกก่อน horror อาจจะ เอ็ม บี โอ มันที่หลังได้ แต่ถ้าเราเล่นเกมเรารู้สึกว่าเราไม่สนุก เราก็ไม่ทำ อ่าความยากง่าย ผมว่าเกม horror มันยากตรงที่มันเป็นธีมถูกต้องไหมครับ มันเป็นธีม แต่ว่า ด้วยความที่เป็นธีมเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถทำให้เป็นตามธีมนั้นได้อะมันก็จะไม่ใช่ horror แปลว่า horror มันจะมี environment ที่ ไม่เหมือนเกมประเภทแฟนตาซีหรือไซไฟก็คือเสียง บรรยากาศแล้วก็ sound ซึ่งเราไม่มีทั้ง sound engineer ที่มาด้วยอะไรด้วยเพราะงั้นมันเลยเป็นความยากตรงนั้นมากกว่า
จริงผมว่าทุกกลุ่มมันก็ไม่มีเลย เราก็ต้องมาดันสดกัน
มันต้อง ต้องสดกันหรือพยายามหา sound อื่นกันแต่ว่า เอ็นไว้มันหนึ่งมันบิวง่ายครับแต่ว่าผมรู้สึกการที่เราจะรู้สึกกลัวอะไรบางอย่างคือ
ใช้เสียงเยอะ
ใช้เสียงเยอะครับ
พอมันไม่น่ากลัวจาก sound ก็ต้องน่ากลัวจาก art และ art มีอยู่สองหน่อก็ต้องแบบพยายามทำให้ทันเวลา
แต่ทำแอนิเมชันนี่มีหน่อเดียว
ใช่แต่ว่า แต่ว่า ก็ยังดีที่แบบว่ามันเป็นธีมธีมหลอนนะธีมฮาโลวีนมันก็จะมี art style หลาย ๆ อย่างที่แบบมัน simple เราก็ต้องพยายามหา art ที่มัน simple เวลาทำจะได้ทำทันเวลา
mechanic การทำเกมมันคล้ายๆหนัง เอาตั้งแต่เริ่มตอนเริ่มเขียนบทแหละ เราไม่ก็รู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนหนังดีเลยแล้วรู้สึกว่ามัน enjoy ที่จะได้ทำก็เพิ่งมา enjoy กับการแบบว่าเรามาทำเกมก็ก็งานนี้งานแรกเพราะว่าเพิ่งมาทำเกมครั้งนี้ครั้งแรก
เรามองว่าแบบมีกลุ่มไหนหรือใครที่น่าสนใจไหมครับ
กลุ่มนี้
นั่นแหละใช่จริง
จริงกลุ่มนู้น
เพราะว่า
กลุ่มนู้นตึงมาก
พูดฉะฉานพูดดี
เขาวางแผนได้ใกล้เคียงกับที่เราวางแบบมันคือการวางแบบ จากรากจริงๆอะจากคอก่อนแล้วค่อยทำเรื่องแล้วก็ทำอย่างอื่นแล้วเขาเริ่มทำงานกัน แล้วเขามาเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วเขาเหมือนเขาเข้าใจระบบเกมอยู่แล้วมากกว่ากลุ่มอื่นๆที่ผมเห็นอยู่ในตอนนี้กลุ่มนั้นน่ากลัวสุด น่ากลัว
น่ากลัวเลย
น่ากลัวเลย
น่าเข้าหา
น่าเข้าหา แต่ว่าน่าน่าน่าคบหากันครับ
แล้วด้วยจำนวนที่แบบเราน้อยกว่าเขาอย่างเงี้ยเรา เราเราคิดว่าเราสู้เขาได้ไหม
อ๋อคอนเซ็ปต์แรกก็อย่างที่บอกครับมาทำเกมสนุกแล้วมาเที่ยวครับ
ไม่ไม่คิดสู้
ไม่คิดสู้ก็อยากจะเอามาเอาประสบการณ์กันแล้วก็นั่นแหละครับมาเที่ยวครับ
ก็คือเน้นเน้นสนุก
สนุกสนุก
ไปก่อน
ไม่ชิลมาก
ฝากถึงทีมอื่นนะครับ ที่เราอยากจะบอก
โอ้โห
หาคนเข้ามา
เอางี้แล้วกันนะให้หาที่คนที่เคยทำเคยเกมแจมมาแล้วสองสามรอบ สู้ๆนอนให้พอแล้วก็ อืม
มีความสุขป่ะ
ใช่มีความสุขวางแผนดีๆแค่นั้นฮะ
อ่ะอีกอย่างครับ อันนี้จารย์ทุกคนสอนครับ เกมที่ดีคือเกมที่เสร็จ
อ่าใช่เลย
อยากบอกทีมอื่นแล้วก็ก็บอกว่าถ้าสมมติก็ชนะก็เอาเงินมาแบ่งกันด้วยนะอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ <laughs> ก็ยังเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างนี้